Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกับ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพนะคะ อู๊ดวินีนาถสุรกำแหงค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพหน้าหนาวถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เรื่องของอากาศแน่นอน บางวันอาจจะมีความ เย็นๆนะคะ หนาวๆ หรืออาจจะมีความอุ่นๆร้อนๆเกิดขึ้นในบางช่วงเวลานะคะ อากาศแปรปรวนค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพรับมือกับหน้าหนาวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ Healthy Times ในวันนี้อุ๊ดก็มี แปด วิธีดูแลสุขภาพช่วงหน้าหนาวให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายมาบอกกันนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวค่ะ ร่างกายของคนเราต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่อาจทำให้เกิดโรคและปัญหาสุขภาพได้ง่ายนะคะ การดูแลสุขภาพในช่วงนี้จึงมีความสำคัญเพื่อให้ร่างกายสามารถปรับตัวกับอากาศหนาวได้ดีค่ะ วันนี้มี แปด วิธีรับมือแล้วก็ดูแลสุขภาพช่วงหน้าหนาว เพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆได้มากที่สุดในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ มาดู แปด วิธีที่ว่ากันนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างค่ะ อย่างแรกก็คือรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ การรักษาความอบอุ่นเป็นเรื่องสำคัญในช่วงหน้าหนาว เพราะอุณหภูมิที่ต่ำลงทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเป็นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ และโรคปอดบวมค่ะ ควรสวมเสื้อผ้าที่หนาและอบอุ่น โดยเฉพาะเสื้อแขนยาว ผ้าพันคอ ถุงมือ และหมวกนะคะ หากต้องออกจากบ้านควรสวมเสื้อผ้าหลายชั้น เพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกาย และป้องกันการสูญเสียความร้อนค่ะ ต่อไปคือ ดื่มน้ำอุ่นและควรดื่มให้เพียงพอนะคะ แม้ว่าหน้าหนาวจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยกระหายน้ำ แต่ร่างกายยังคงต้องการน้ำเพื่อรักษาความชุ่มชื้น การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ ลดโอกาสการเป็นไข้หวัดและบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ แนะนำเลยค่ะให้ดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้ว หรือมากกว่านั้นก็ได้หากว่าคุณทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ต่อไปบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นค่ะ อากาศเย็นและแห้งของหน้าหนาวทำให้ผิวแตกได้ง่ายนะคะ จึงควรทาครีมหรือโลชั่นที่มีความชุ่มชื้นสูง เพื่อรักษาน้ำหล่อเลี้ยงผิวให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้ควรดื่มน้ำให้มากขึ้น และอาจเสริมด้วยการทานอาหารที่มีวิตามิน อี นะคะ อย่างพวกถั่ว ธัญพืช และน้ำมันมะกอก เพื่อให้ผิวมีสุขภาพดีในช่วงหน้าหนาวเสมอค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ทานอาหารที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นและเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ การเลือกทานอาหารที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่น อย่างอาหารร้อนๆ ซุปขิง ชาอุ่นๆนะคะ หรืออาหารที่มีพลังงานสูงอย่างพวกข้าวโอ๊ต ถั่วแล้วก็ธัญพืช จะช่วยให้ร่างกายของเราปรับตัวกับอากาศเย็นได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ควรทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ เช่นส้ม ฝรั่ง มะเขือเทศ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ต่อไปคือการล้างมือให้สะอาดนะคะ ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานมากๆเลยคุณผู้ฟัง หน้าหนาวเป็นช่วงที่โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจอย่างไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิด สิบเก้า เนี่ยมีการแพร่ระบาดได้ง่ายนะคะ ควรหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำค่ะ จึงควรหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า จมูกหรือปากนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนั่นเองค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน การนอนหลับให้เพียงพอและพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งสำคัญมากในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าร่างกายต้องการพลังงานเพิ่มในการต้านทานเชื้อโรค การนอนให้เพียงพอไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน จะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นมีพลังงานค่ะ พร้อมสำหรับการรับมือในช่วงอากาศหนาวได้นะคะ พักผ่อนแล้วจะต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ การออกกำลังกายในช่วงหน้าหนาวจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และทำให้ร่างกายอบอุ่น การออกกำลังกายเบาๆ อย่างเดินเร็วโยคะ หรือวิ่งเบาๆ ช่วงเช้าและเย็น จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย และลดความเครียดนะคะ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และวิธีดูแลตัวเองช่วงหน้าหนาว ให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย ข้อสุดท้ายก็คือหมั่นสังเกตอาการป่วยค่ะ ช่วงที่อากาศเย็นลง หากรู้สึกว่ามีอาการเจ็บคอ ไอ จาม หรือรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ ควรระมัดระวังการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น แล้วก็รีบดูแลตัวเองค่ะ เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำอุ่น และหากมีอาการรุนแรงควรปรึกษาแพทย์เพื่อป้องกันการลุกลามของโรคนะคะ การดูแลสุขภาพช่วงหน้าหนาวเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องใส่ใจกันเป็นพิเศษค่ะ ทั้งในเรื่องของการรักษาความอบอุ่น การดื่มน้ำ และก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลผิวพรรณนะคะ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ด้วยการปฏิบัติตามวิธีที่แนะนำไปนะคะ จะทำให้เราสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยจากโรคต่างๆในช่วงหน้าหนาวได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่คือ Healthy Times ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ